นางตกปลาอยู่บ้านสวนนะคะ มาดูกันว่าจะตกได้อะไร รอจักหน่อย นั่งตกอยู่ร่มไผ่นะคะ เฮ้ย ติดแล้ว ติดแล้ว กินแล้ว กินแล้ว ไปแล้ว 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 โอ้ย ไม่ได้เลย หลุดไปแล้ว มาไหม หายไปไหนละ คลองน้ำบ้านสวนนะคะ กอไผ่เรา ไม่มาตอดเลย มาแล้ว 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 ลากเบ็ดไปแล้วนะคะ ลากไปนู่นแล้ว ลากไปแล้วลากไปแล้วลากไปแล้ว ลากเบ็ดเราไปแล้วนะคะโอ้ปลาหมอปลาหมอปลาหมอ ได้ปลาหมอนะคะ ปลาหมอเล็กนะคะไม่ใช่ปลาหมอยักษ์ ปลาหมอเล็ก นี่มาดูปลาที่เราตกนะคะดูอันนี้ได้ปลาหมอเล็กนะคะ ปลาหมอพันธุ์พื้นบ้านนะคะ ดูปลาที่เราตก ได้ปลาช่อนปลาดุก อันนี้ปลาหมอยักษ์ก็ได้นะคะอันนี้ปลาหมอยักษ์ ได้ปลาดุกด้วย ปลาหมอยักษ์นะคะ ดูปลาหมอยักษ์เรา บ่อรวมนะคะมีปลาซิวด้วยปลาขาว ปลาขาวก็ได้นะคะปลาดุก ปลาช่อนก็ได้